สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยเลยพี่น้องเอ้ย พ้อกันมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินหรอกครับ มื้อนี้อยู่เถียงนาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายดอก สิมีแต่เว้าพี่น้อง พอดีสิมา เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางผายิงปลาเฮานี่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนยางเส้นใหม่ก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้อง เบิ่งจักหน่อยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลาย เกี่ยวแจกับลูกดอกไปซ้ายไปขวา ลอดข้ามนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้ามหัวแน่ลอดแน่ แต่ว่าออกซ้ายออกขวาก็เฮ็ด ไปให้เบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะ คือสิเข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่าสำคัญอยู่กับมือใหม่เด้อพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นมือใหม่แล้วเพิ่นถามมา สิเปลี่ยนยางครับพี่น้องยางมันเฮาใส่ไปโดนๆมันก็สิเป็น แม่งๆสิขาดดีดเจ้าของเนี่ยโอ้บ่แม่นแนวเด้ ดีดคือมือถือ ท้องถือหยังเขาแน่เนี่ยโอ้ แสบขนาดนี้พี่น้องเลย เดี๋ยวเอาไปเบิ่งครับ ว่ายางมัน เป็นจังได จังสาเหตุจังสิได้เปลี่ยน นี่ครับพี่น้องสาเหตุที่ได้เปลี่ยน เพราะว่า ยางเนี่ยเขาใส่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะเป็น เก้ามือสิบมือหรือว่าเป็นเดือนหรือเป็นหยังไปนี่แหละ ก็จะเป็นแม่งๆเขาก็จำเป็นต้อง เปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวปลดออกก่อน วันนี้มันสำคัญอยู่หมองนี่แหละพี่น้อง ที่มือใหม่เพิ่นถามมา สำคัญอยู่หมองเฮา เปลี่ยนยางใหม่นี่ครับ ยางเก่า ที่มาที่เฮาเฮ็ดเข้าไปแล้วเนี่ย มันสิยิ่งดีแล้วยิ่งถือแล้ว ยิ่งแม่นแล้วล่ะ บัดเวลาเฮามาเปลี่ยนใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่นี่ ขอหามอยู่หม้องนี้ล่ะ นี่ครับพี่น้องสาเหตุที่เฮาต้องได้เปลี่ยนใหม่มันแม่งมันหยังไป เห็นบ่เนาะกล้องโฟกัสบ่ มือใหม่เพิ่นถามเขามาครับพี่น้อง เพิ่นใส่ผ้า คือจะเป็นของตลาดล่ะ คอมเมนต์เขามาถามก็หลายคนอยู่ครับเกี่ยวแก่กับมันขาม กับมันหลอดนี่แหละ ตอนเพิ่นเอาไม้ใหม่มันก็ยิ่งดีหรอกบัดมาเปลี่ยนยางใหม่นี่พี่น้องเอ้ย ยิ่งบ่ถึกแล้วก็คอมเมนต์มาถามแก้ปัญหาบ่ บ่ฮู้หม้องสิแก้ปัญหา แต่พ่ออมก็บ่ได้ เก่ง พอจะได้ อันนี้คือเป็นประสบการณ์พี่น้อง ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว คือปัญหาตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วพ่อใหญ่อมก็ยังหูบ่แม่นว่าสิหูไป เบิดก็บ้านก็เมียงเขามันบ่แม่นเด้พี่น้อง เพราะว่า ประสบการณ์ครับ เขาใส่เองเขาก็สิรู้เอง ก็มีความรู้แน่ เล็กๆน้อยๆล่ะแต่บ่ถึงกับว่าสิสุดยอดหรอกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใหม่ ผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาถาม มันเป็นผาตลาดเนาะพี่น้องเอ้ยผาตลาดนี่มีแท้ครับปัญหาเกิดขึ้นแท้ เพราะว่าสาเหตุหยัง ถ้าเป็นไปได้นะ สิบ่อยากให้ อยากให้ใส่ของที่ว่า จากช่างพี่น้อง จากตลาดนี่ จังได้กับปัญหาเกิดครับ ใส่ไปใส่มากกะที เดี๋ยวก็อันนั้นห้างอันนี้ห้างพี่น้อง บ่แม่นว่าของเพิ่นบ่แม่นว่าเฮ็ดคลิปนี้บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดว่าของเพิ่นนี่สิบ่ดีเด้ มันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าก็เข้าใจอยู่พี่น้องเป็นหยังต้องใส่ ผาตลาด แต่ ก็ฮู้ๆอยู่แหล้วครับเป็นหยังต้องใส่ คือมือใหม่เพิ่นก็บ่กล้า ใส่ของช่างจังซั่นจังซี่เพราะว่ามันคนละราคาเอายังไง ตามนั้นพี่น้อง เดี๋ยวจะมาบอกสู่ฟังบัดนี้ เรื่องที่มันขึ้น สูงกับมันลอด ข้ามหัวลอด เอาพี่น้อง นี่เอาใส่ขึ้นให้เบิ่งแล้วครับนี่ อันนี้ยางไอ้สิบสี่จุดห้าเด้อครับนี่หูเหล็ก ตึงเป็นตะไนเลยเนี่ยก็สิเฮ็ดยันจังซี่ก็ย้อนมันยืดบ่ขึ้นครับนี่ก็เลยต้องเฮ็ดที่ยาวจังหน่อย อาศัยว่าแห้งเขาถึงยืดได้ ตอนใส่ใหม่ๆเนี่ยโว้ขึ้นสิบ่ได้พุ่นนะพี่น้องเอ้ย มันหูเหล็กครับยางแปดสิบพิกครับนี่ สิบสี่จุดห้าที่ใส่อยู่นี่ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายคนอยู่ว่าใส่ยางยี่ห้อใดพี่น้องนี่แหละ สิบสี่จุดห้าแปดสิบพิกเลยพี่น้องยางนอกครับนี่อันนี้เป็นยางนอก สมมุติว่าเนาะพี่น้อง อันนี้สมมุติเด้อ ที่เขาใส่ไปแล้ว ยิ่งดีครับ ยิ่งถือยิ่งแม่นบัดเขาสิมาเปลี่ยนบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละมองมันสำคัญครับเปลี่ยนยางเส้นไหมบัด ไปยิ่งบ่ถือบัดนี้พี่น้อง ยิ่งขามแน่ ผู้ลงคนก็ขามผู้ลงคนก็รอดผู้ลงคนก็ออกซ้ายผู้ลงคนออกขวาออกซ้ายออกขวาคงคือสิเข้าใจแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ สิไม่เฮ็ด ที่มาบอก สำหรับผู้ที่ขาม หรือผู้ที่รอดครับนี่ ยิ่งไปแล้วมันขามมันรอด มันอยู่กับยางเฮาแหละพี่น้อง อันเก่ายิ่งอยู่ดีๆยิ่งแม่นอยู่ดีพอเขาไปเปลี่ยนเส้นใหม่ปั๊บไปยิ่งเป่า หรือว่ายิ่งป่า ทั้งนี้กับขามยิ่งหาเทียกับขามหาเทียยิ่งสิบเทียกับขามสิบเทีย เป็นน้ำยางเลยพี่น้อง บ่มีแนวอื่น ให้มัดให้มันได้ คือถ้ามันขามก็คือ มันตึงมันตึงโพดยางใหม่มันเข่งโพดจังซี่นะ มันยิ่งมันก็เลย ขามหัว วิธีแก้มันก็แก้ยางนี่แหละครับพี่น้องให้มัดยางใหม่ให้มันได้คือเก่า มัดแล้วก็ซ้อมมึง ซ้อมมึงว่ามันถือบอมันตรงบอมันขามบอมันหลอดบอจริงนะ อยู่กับยางนี่พี่น้องบ่มีนะแนวอื่นหรอก ยางตึงเกินก็ขามครับนี่ เพราะว่าผาเฮาเนี่ยมันบ่ ดีคือนั่นปานใด หาลังอันนี่ใส่ตึงๆแห้งแม่นก็มีเด้มันอยู่กับผาเฮานำครับผายิงป่าเฮานี่ ถ้ามันรอดก็แสดงว่ามันย่านพี่น้องถ้ามันตึง มันก็ขาม ก็เฮ็ดให้ยางมันอ่อนลงก็แค่นั้นปัญหา ที่แก้ สำหรับ คนที่ขามเด้ ยิงไปแล้วขาม ให้มาเฮ็ดย่านลงผูกเชือกไม้ตัวนี้ ให้มันยาวๆแบบนี้ก็ได้ครับนี่หรือตอนเขาผูกอยู่นี่มัน ตึงจังซี่เห็นบ่จ่อๆจ้ะ มันตึงยิงบ่ถึก เขาก็ต้องมาย่าน เอาจนตัวไอเอาจนกลัวมันยิ่งถือพี่น้อง ก็ยังไป เข้าไม้กิ่งกัน ยิงเป่ากันซ้อมเป่ากัน มัดยางใหม่นี่สำคัญครับ ให้มัดยางแต่ละเที่ยนี่สำคัญมาขนาดนี้พี่น้อง เพราะว่า มือใหม่นี่บ่เข้าใจแท้ครับ ใส่งานอยู่ดีๆบัดมาเปลี่ยนยางใหม่แล้วเป็นหยังคือยิงบ่ถึกนั่นแหละครับบ่ต้องไปมองหม่องอื่นมองหม่องนี้ครับนี่ยางนี่ ปัญหามันมีแค่นี้พี่น้อง ถ้ามันออกซ้าย สมมุติว่ามันออกซ้ายเนาะทางนี้เนาะออกซ้าย นี่ ออกซ้าย ถ้าออกซ้ายเด้ อันนี้เว้าเรื่องซ้ายเป็นขวาแล้ว ถ้ามันออกซ้ายแสดงว่า ยางทางนี้ครับนี่ทางขวานี่มันตึงครับนี่ ตึงแห้ง ถ้าลูกดอกเขายิงไปแล้วมันออกซ้ายเด้ ยางยางทางขวานี่ตึงแห้ง ถ้ามันออกขวาทางคุณครับออกขวากะ แสดงว่ายางเส้นนี้ข้างซ้ายนี่ตึงครับเพราะว่าความแห้งมันอยู่ทางนี้ มันเลย ถมข้างทางนี้ พอเวลาเขายืดเวลาเขายิงไปนะ ความแห้งอยู่ทางนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกดอก ออกไปทางขวาครับนี่ความตึงอยู่ทางนี้ครับนี่ นั่นคือสาเหตุอันนี้ออกซ้ายออกขวา แล้วตัด ถ้ามันออกสมมุติว่าออกนี่ออกซ้าย ให้พี่น้องมาตัดทางซ้ายครับนี่ตัดออก ตัดข้างนี้ ให้มันได้ตึงทอทางนี้ มันจึงสิส่งลูกดอก ไปตรงเร็วคือกัน คือมันตึงทางใดมันแห้งทางใดทางนั้นแหละ ลูกดอกสิวันไปออกซ้าย ออกขวานะ แล้วถ้ามันออกทางใดตัดทางนั้นพี่น้องให้จำไว้ว่า สมมติว่าออกทางนี้ก็ให้ตัดทางนี้ครับเพราะว่าเส้นนี้มันย่านนี่เส้นนี้มันย่านนี่เส้นนี้มันตึงกว่า ถ้ามันออกทางนี้เด้ ให้ตัดทางนี้ให้ให้ให้มันได้ตึงท่อทางนี้ นั่นคือสาเหตุออกซ้ายออกขวาถ้าตึงบ่ท่อกัน แต่ว่าก็บอกไปในคลิปที่เฮ็ดไปแล้วล่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาถามว่าอันขึ้นอันข้ามอันลอดในบัดที่นี่ <laughs> นั่นคือสาเหตุพี่น้องเอ้ย มือใหม่ครับมือเก่าเพิ่นรู้แล้วล่ะมือเก่าบ่เบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มือใหม่นี่บ่ฮู้อีหลีครับ ใส่ไปใส่มาเปลี่ยนยางใหม่ใส่ยิ่งบ่ถือจ้อย นั่นคือปัญหาครับ คลิปนี้ก็สิ มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้มีอิหยังมากมายแหละหรือว่า สิได้ความรู้หรือบ่ได้ความรู้ก็บ่รู้แล้วครับหม้องนี้ แต่ว่าก็แค่ไป เล็กๆน้อยๆครับ ไอ้ของคนที่ประสบ การผ่านมาแล้วครับพี่น้อง มือใหม่เพิ่นบ่ฮู้เนาะ เอาตามนั้นแหละครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียวซ้ำนี้แหละครับ ออกไปบอกมากกว่าก็เบิดเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับ